สมมุติว่าหนุ่มๆทักเข้ามานี่ สิมีแนวชวนเพิ่นคุยบ่ซะสนุก
<laughs> ก็ต้องให้เพิ่นถามก่อนนะ <laughs>
หรือว่า เออ ถามคำตอบคำไว้นะ
เอาง่ายๆสาวนกกับสไตล์เราแบบว่า เจ้าถามมาคำใดข้อยก็
โดยทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อย เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย อ่ามื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยเดินทางมาทางแก้งกระเบาเนาะทุกคนเนาะก็ได้เดินทางมาหาทางสาวนกเป็นรอบที่สองทุกคนเลย อันนี้ก็สิเป็นเฮือนเป็นซานบ้านช่องของเพิ่นเนาะก็สิให้เห็นอากาศอยู่บ้านเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่าดีแรงทุกคนเลยเงียบๆเนาะ อ่าบ่วุ่นวายว่าซั่นซะทุกคนเลย อ่าอันนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่ามื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยก็มาสิมาอัปเดตเพิ่นหลังจากเปิดอกเปิดใจไปแล้วเนาะ มีคนโอ้คนลมมีคนถึกมุกถึกใจแล้วหรือยังเพราะว่าทางสาวนกเพิ่นก็ เป็นผู้จบผู้งามเนาะเป็นแม่ฮ้างลูกสี่ทุกคนเลยแต่ว่ายังยังงามเนาะทุกคนเนาะ โดยก็โอเคบ่เว้าหลายยายห่างก็สิเข้าไปหาทางสาวนกเพิ่นเลยเนาะ
พ่อพ่ออันนี้
เป็นของเรือนพ่อแม่เนาะ
โดยเรือนพ่อแม่
เรือนสาวนกเองยังบ่มี
ยัง
มีแต่แบบพู้นแหละ มี อ่า ตอนนี้ก็คือทางสาวนกก็มาออกมาเปิดใจเพื่อหา อ่า เนื้อคู่
โดยแม่น
<laughs> อีกเทื่อหนึ่งซะเนาะ
โดย
พอได้ อ่า มีดินมีดอน หรือว่าพากันสร้างพากันสาอีกเทื่อหนึ่ง
โดยโดย
เอ้อมีได้สาวนกเอ้ย ข้อยก็อยากถามเจ้าคือเก่า อ่า บางเทื่อเจ้านี่คือว่าเป็นผู้สาวโสดแม่ร้างลูกสี่เนาะ
โดย โดย
ถ้าว่ามีหนุ่มหนุ่มเข้ามาในชีวิตเจ้าอีกเทื่อหนึ่ง และเขาเจ้าอยากได้ลูกได้เต้านำเจ้านำกันอีกคนหนึ่งหรือว่าสองคนเจ้าสามารถ อ่า มีได้ให้เพิ่นบ่
อันนี้ก็
<laughs>
<laughs> ยังบ่แน่ใจ
ยังบ่แน่ใจว่าสิมีให้ได้หรือบ่เนาะ
<laughs> โดย
ก็คนเราสมมุติว่าตอนนี้สาวนกยังเว้าบ่ได้เนาะ เพราะว่าเรายังบ่มีคนหรือว่ายังบ่มี อ่า ผัวซะเนาะ เออเรายังเว้าบ่ได้
โดย
สมมุติว่าเราในมื้อหนึ่งที่เรามีผัวแล้วเนาะ เป็นชู้เป็นแฟนกันแล้ว เราอาจสิมีได้เนาะ ตอนนี้เราสิว่าโอ๊ย
โดยโดย
อีกอย่างก็ บางเทื่อเราอยากได้มี อ่า ง่ายง่ายคือพยานรัก พยานรักแบบนี้หั้นเดะเนาะ มีคนหนึ่งแบบซี้ซะเนาะ เออ แล้วบัดนี้ก็คือ อ่า เรือนชานของสาวนกนี่ก็ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
โดย
ก็มีแต่ซื้อข้าวกิน
แม่น
อันนี้ทางเราก็ได้มาเห็นทางพ่อทางแม่ของสาวนกเพิ่นก็อายุหลายแล้วสาวนกเนาะ
โดย โดย
อืม แม่อายุจักปีก็แม่เจ้า
หกสิบสี่
หกสิบสี่ปี พ่อเดะซะ
หกสิบหกพอ
โอ้ย ลื่นกันสองปีหนึ่งเนาะ หลายลิดกันพ่อกับแม่เนาะ ก็ถือว่า อ่า เพื่อเข้ามา อ่า ก็คือดินดอนตอนหญ้าแบบที่สะ เอ่อ สาวนก
หือ
เป็นดินของทาง อ่า พ่อแม่เจ้าเองบ่
ดินอันนี้เป็นดินหลานพ่อ ดินอันนี้ เป็นดินหลานเพิ่น
อืม โดยโดยโดย แล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ค่ะ เขาเจ้าให้อยู่ล้า
โดย หลานเพิ่นให้อยู่ซื่อซื่อ ดิน ดินข้อยเองอยู่นอกพู้นนั่นน่ะ
อืม อืม อันนี้อยู่มาหลายปีแล้วบ่นี่
หลายปีแล้วดินเกือบเกือบสิบปีแล้วมั้งอยู่ในนี้
จักปีแล้วนี่ โอ้ อยู่นี่ก็ถือว่าโดนพอสมควรเลยเนาะ
โดย
โดย ๆ
<chuckles>
อืม <laughs> โดยโดยโดยก็คือว่าทาง อ่า สาวนกเพิ่นนี่ก็มีแบบการวางแผนอยู่บ่แบบว่าสมมุติว่าคือเจ้ามีคนรักหรือมีคนคุย แบบเพิ่นอยากพาไป อ่า เปิดดินเจ้าคือว่าดินของเจ้าเองน่ะแคมทางบ่
ก็ใกล้แคมทางอยู่ดิน
ก็ก็ใกล้อยู่เนาะ ก็บ่ได้ไกลคือแบบนี้เนาะ
โดยโดย โดย
แบบนี้ก็ถือว่ามันก็พออยู่ แต่ว่าเข้ามานี่ก็คือว่าเป็นหมู่บ้านคือว่าเงียบเดะสาวนก
โดย เงียบใด เขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิด
อืม
บ่ค่อยชุลมุนปานใด เงียบหมู่บ้าน
แม่นแม่นแม่น เข้าไปนี่เดะซะ มีเรือนเขาเจ้าบ่นี่
อันนั้นบ่ อันนั้นเป็นไร่อ้อย ทางไปไร่อ้อย
เป็นไร่อ้อยโอ้
เป็นสวนเขาอันนั้นก็
อืม
มีแต่เป็นป่าบ่ได้นี่เนาะ
โดย
เพราะว่าเราเข้ามานี่ก็มีแต่ป่าหมดแบบนี้หั้นนะ เรือนก็คือสิบ่หลายเนาะ แถวนี้ขึ้นไปเลาะหั้นเนาะ
สามสิบปลายหลังคาเรือนประมาณนี้แหละ
โอ้ สามสิบปลายหลังคาเรือน
โดย
คือทางเจ้าเคยอยู่ก็แปลว่าม่วนเนาะ อยู่ได้แม่นบ่
อยู่ได้ เคยอยู่แหละ
สาวหล้าน้อยอยู่บ่
<chuckles>
<laughs> เนาะ
<laughs>
ก็เอาง่ายง่ายบ้านไผไผอยู่ก็ม่วน
โดย
เนาะ
โดย ๆ
เออ ถ้าเจ้ามาอยู่กับบ้านข้อยเจ้าบ่เคยก็บ่ม่วนแม่นบ่แหละ
อืม
โดย
เออ
อันนี้เป็นบ้านห่างกันแล้วมันเป็นเงียบ
โดย
อันนี้
อืมแต่มันก็เงียบ
โดยโดยโดยนี่
นอก
สงบดีเนาะ
นอกจากช่วงเทศกาลกินซุมกันแบบนี้ <chuckles>
อื
อืม ต้อง ต้องมีซุม
มอือ ๆ
โดย
โอ้ แบบว่าเขาเจ้าโดนโดนมาพ้อกัน ส่วนหลายเขาเจ้าสิไปหาเงินอยู่ต่างประเทศเนาะ คือประเทศไทยพู้นแหละ
โดยโดย แม่น <chuckles>
หลักหลักเนาะ และ อ่า ปีใหม่บ่หรือว่าสองสามเดือนหรือว่าเป็นปีสองปีจั่งมาหาพ้อกันเทื่อหนึ่ง
อืมแม่น โดย
แบบซี้หั้นนะเนาะ
โดย
อืมอืม
ทางสาวนกแบบบ่ได้คิดแบบอยากลงไปหาเงินอยู่ไทยอีกบ่
ก็คิดอยู่นี่แหละ คิดอยู่ <chuckles> แต่ก็ยังไปบ่ได้
อืม
ได้แต่คิด <chuckles>
เอาง่ายง่ายก็คือเพิ่นน่ะคิดได้
<chuckles> เออ
ประมาณห้าสิบห้าสิบ
โด
เนาะ
ย ๆ
แม่น
ก็ลูกเพิ่นมา อั่น มามื้อนี้ก็คือส่ำมื้อก็อยากเห็นทั้งลูกทั้งหยังเพิ่นน่ะ ป๊าดโถ เป็นตาแพง
อืม
ผู้ที่เป็นตาแพงเบิดคุคนหัวเพียงหัวเดะ
โด
<chuckles>
เออลูกเพิ่นหั้น
ยๆ <chuckles>
ก็เสียดายเนาะแบบว่า อ่า บางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาเดะ แบบว่า
โดย
โอ๊ย แบบคันว่าเขาเจ้าไปอยู่ไทยนี่เขาเจ้าสิได้เรียนแบบนี้หั้นนะ
โดยโดย
เนาะ แต่ว่าสมมุติว่าคันคือพ่อเขาเจ้าคิดได้เนาะ บางเทื่อเขาเจ้าอยากเอามา อ่า เอาไปเรียนแบบซี้ สาวนกก็สิเอาให้ไปได้บ่
ก็คันเขาติดต่อมาก็ให้ ให้ไปอยู่ อนาคตลูก
โอ
อื
สิให้เขาไปเรียนอยู่
๊ย
ม อือ ๆ
โดย ๆ ๆ เอาง่ายง่ายก็คือเรา
โดย
แม่นอยู่เรา เราเป็นแม่เนาะ เราก็อยากให้อนาคตลูกที่ดี
โดย
เพื่ออนาคตเขาเจ้า
แม่น
โดย
เนาะ แม่นเดะ
อืม
เนาะ สาวนกก็คิดถือว่าโอเค
โดยโดยคิดคิดคือกัน <chuckles>
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ติดต่อมา
โดย
เราก็เลยอย่าซะ
อืม
อ้าว เว้าบ่ได้เดะบางเทื่อเราออกมา อ่า
แม่นแบบ
คลิปในคลิปนี้
บางเทื่อ <chuckles> เผื่อมันเป็นไปได้ก็ดี <chuckles>
<chuckles> โดย
โดย ๆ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 
เพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้วบ่สนก
มีแล้ว เพิ่นมีแล้ว
โอ
ลูกเพิ่นน่ะก็มีบ่จัก
้
แต่ยังบ่มีลูก
เออ
อืม อือ ๆ ๆ โดย ๆ เพราะว่าลูกสนุกก็ได้สัญชาติไทยเนาะ
โดยโดย
แม่น
คันเพิ่นมาเอาไปร่ำไปเรียนก็ถือว่าโอเคเดะเนาะ
แม่น
โดย
หรือว่ายังเอาไว้แต่คนน้อยนี่ก็ยังโอเคเนาะ
อืม
เอาไปสามคนหรือว่าเอาไปสองก็แล้วแต่นะ
โดยแม่น
เนาะ
โดย
เอาง่ายง่ายคือลูกอยากไปนำพ่อก็แล้วแต่
ก็เคยถามเขาได้ เขาก็อยากไป ให้ไปเรียนเขาก็อยากไป
โอ้ เจ้าเคยถามลูกนะ
อืม
โดย
โอ้
ถาม
แล้วคันละ อ่า อยากขอถามคืนเนาะสนุกเนาะ
โดย
ทางลูก อ่า สามคนนี่เพิ่นก็เห็นบ่หน้าตาของพ่อนี่
เห็นเบิด
โอ้
หาก็
อืม
หาก็ อั่น อั่น เลิกกันมานี่ห้าหกปีแล้วมั้ง แยกกับพ่อเพิ่นคนไทยนะ
อืม โอ
โดย
้
เขาจำหน้าพ่อเขาได้เบิด <chuckles>
โอ๊ย
โอ
เนาะ
้
จำหน้าพ่อได้คักปานนั้นแต่ว่า
โดย
แต่บ่รู้ว่าปัญหาเป็นหยังพ่อเขาเจ้าคือบ่อยาก
โดย
อ่า เอาลูกไปอยู่นำ
ก็บ่รู้คือกัน เขาก็มีภาระเขาคือกันแหละ ภาระหนี้สินเขา
เนาะ ๆๆ ๆ ก็ ก็เราสิไปเว้าเขาเจ้าก็บ่ได้เนาะ
อืม
เขาเจ้าก็มีเหตุผลของเขาเจ้าเนาะ
โดย โดยแม่น
เออ บางเทื่อเขาเจ้าก็มีภาระของเขาเจ้า เอ่อการหมุนเงินคำบ่มีเนาะ
โดย โดย
ถ้าว่าเขาเจ้า อ่า มารับไปอยู่นำพู้นข้อยก็ว่าโอเคเดะ เพราะว่าเลาก็ได้เป็นสัง
โดย โดย
อ่า สัญชาติไทยเนาะ เออ
อืม
ลูกครึ่งไทยลาวพู้นเดะน่ะ
<chuckles>
เนาะ <laughs> ไปพู้นก็ได้ไปพี้ก็ได้แบบนี้หั้นนะ
<chuckles> อืม
โดย
ก็ถือว่าโอเค แบบนี้หั้นนะ โอ้ก็คือว่าทางสาวนกนี่ยังบ่ได้เฮ็ดบัตรให้ทางน้องเพิ่นสามคนเนาะ
โดย
เฮ็ดแล้วบ่
บัตรไทยบ่
แม่น
ยัง ยัง
ยังอยู่
ท่า
อื
เนาะ
พ่อเพิ่นติดต่อมาอยู่
ม
โอ้ย เอาง่ายง่ายก็คือรอแต่พ่อเพิ่นติดต่อมาให้เนาะ
<chuckles> โดย
โดย แบบบ่กล้าติดต่อไปหาเพิ่นบ่สนก
อือ ท่าให้เพิ่นติดต่อมาเอง <chuckles>
เออ
เอาง่ายง่ายเด้อ ข้อยเข้าใจสาวนก
โดยๆ
อ่าในใจเลาก็คือว่าถ้าว่าเขารักลูกเขาต้องติดต่อมาหาเองแบบนี้หั้นนะเราบ่ต้องไป
แม่นแม่น
อืมอือๆ
ดิ้นรนหรือว่าเราบ่ต้องไปเสนอไป
เป็นคนเกรงใจคนอยู่แล้ว บ่อยาก อันนั้นไปหาเขาก่อนนะ ย้านเขาผิด
เออ
โดย
กันลูกเมียเขา
โอ้ ๆโอเค
อือท่าเขาติดต่อมาเอง
อืมอือ
ๆ อืม
ๆ
เอาง่ายง่ายคือทางสาวนกนี่ก็บ่ สิเป็นแนวใดก็อย่านะ อ่า อดลูกสามคนสี่คนเลี้ยงเองได้
โดย
แต่ว่าบ่อยากให้ อ่า ตัวเองอะสิไปติดต่อหาเขานี่บ่ คันเขารักลูกเขาเจ้าต้องติดต่อมาอย่างเดียวเนาะ
โดย แม่น โดย
อื
อืม อือ
อ ๆ ๆ ๆ แม่นอยู่ เว้าก็มีเหตุผลคือกันเดะเนาะ คนเราเลิกรากันแล้วเราสิไปให้
<chuckles>
โอ๊ย คันเจ้า อ่า เจ้าบ่คิดฮอดลูกเจ้าบ่ นั่นนั่นนี่ เราก็บ่สามารถเว้าได้เนาะ
โดย
อือ เราต้องให้คนเราใหญ่
โดย
ต้องให้เขาคิดเองเขาเจ้า แม่นบ่ล่ะ
โดย โดย
ใจคนเราสิไปตัดสินใจให้เขาก็บ่ได้เดะสาวหล้าน้อย
แม่
เนาะ <laughs> เนาะ
น ๆ ๆ <chuckles> สิขออนุญาตถามสนุกเนาะ ใช้ชีวิตคู่นำกันจักปี
นะ อ๋อ ข้อยอยู่นำเพิ่นตั้งแต่อายุสิบหกปีเดะ
โอ้อายุเจ้าน่ะ
โอ้
โดย
อือ
อยู่กับเพิ่นตั้งแต่อายุสิบหกปี
โอ้โธ่ โดย ๆ ๆ
ๆ เลิกรากันตอนจักปีซะสนุก
ก็ ตอนประ ประมาณ ตอนนี้จักปีแล้ว
ยี่สิบแปด เนาะ ตอนนี้ ยี่สิบแปด
เลิกรากันมายี่สิบสาม ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีนี่แหละ อายุประมาณนี้
อื
อืม
มอือ ๆ โอ้ ถือว่าอยู่นำกันได้โดนเนาะ หลายปีเติบ
โดย
เอาง่ายง่ายคือทางสาวนกนี่
อืมอือ ๆ ๆ
แบบว่าเลานี่ยังบ่เคยลมกับไผแบบนี้หั้นน่ะเนาะ เออ แล้วพอไปหาเงินอยู่ไทย
โดย ๆ
พ้อกันอยู่ไทยแล้ววะ
โดย โดยแม่นพ้อกันอยู่ไทย
หั้นเดะไป
ร้านใกล้กัน
โอ๊ย
อืม
เนาะ อ่า ก็เลยว่า อ่า ไปฮักมักกับหนุ่มคนไทย ตั้งแต่อายุสิบหกปี
โดย
โอ้ลมกัน
โดย
เนาะ เพิ่นว่าจนฮอดลูกจนได้สามคนจั่งได้เลิกรากัน
<chuckles>
ญ้อนความบ่เข้าใจกันเนาะ
แม่น
อืม อือ
อืม
โดย อะ ก็มีแต่ว่านับหนึ่งใหม่เนาะ บัดนี้เนาะ
โดย
อืม
อืม
แม่น คนเรามีแต่นับหนึ่งใหม่
โดย
เนาะ มันก็ เห็นบ่บางคนก็ว่า เออ ลูกเลาหลายคนโพดแบบซี้หั้นนะ
แม่น บางคนก็
มีว่าลูกหลาย มันก็บ่เกี่ยวกันดอกหลายหรือน้อยก็
แม่น เห็น เห็นในคอมเมนต์
<laughs> หลายหรือน้อยมันก็บ่เกี่ยวกัน
<chuckles>
เพราะว่าทางลูกของเพิ่นนี่ก็ใหญ่แล้วเดะ
อืมอือ
เออ เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าสิไป
ๆ
อั่น ขอโทษนำเนาะ ก็บ่ได้ว่าสิไป อ่า เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเขาเจ้า เขาเจ้าใหญ่เบิดแหละ
โดยแม่นครับ
มีแต่หาเงินมา อ่า ซื้อขนมข้าวต้มให้เขาเจ้าเท่านั้น ได้
โดย ๆ
เห็นบ่ลูกเลาแต่ละคนน่ะ ถ้าว่ายังน้อยประมาณปีสองปีแบบนี้หั้นนะ
อืม
ก็สิมีปัญหาแบบหนึ่ง อันนี้คือว่าลูกเลาอายุใหญ่เบิดคุคน เห็นบ่
อืม ๆ
เรามาหาฮอดเรือนฮอดชานคือว่าย่างแล่นฮ้วนเบิดคุคน เนาะ ขนาดคนน้อยนี่จักปีคนน้อยเจ้านี่
<chuckles>
สองปีปลายแล้วเกือบสามปีนั่นแหละ
แน่สองปีปลายสิเข้าสามปีแล้วเนาะ ก็คือว่า
อืม
จักความแล้วเดะ
ว่าเป็นเบิดอันนั้นน่ะ รู้จักความเบิด
เนาะ
น้อยน้อยนะ <chuckles>
ก็คือว่าทางเจ้านี่ก็มีแต่แบบว่าบ่ยากนำการที่เลี้ยงลูก
อืมอือ
มีแต่ว่าไปหาเงินมาซื้อขนมให้เจ้ากินแล้วก็จบ
โดย แม่น
เนาะ
โดย
อืม
คือทางสาวนกเพิ่นว่าเห็นในคอมเมนต์บ่ ใช่ว่าเข้าไปเบิ่งบ่
เห็นเห็นเห็นหลาย เข้าไปอ่านอยู่ <laughs> มีหลายรูปแบบเลย
เออ ได้ ได้รู้สึกแนวใด เห็นแล้วรู้สึกแนวใดสนุก
ก็บางคอมเมนต์มันก็เนาะ
อื
มันก็ <laughs> แนวใดล่ะ
ม
บางคอมเมนต์ก็แรงเดะ บางคอมเมนต์ก็
โด ย โดย
จัก จักเข้าเบิ่งจักเข้าเบิ่งในช่องไผ
เพิ่นอิโตนเรา จ้ะ เบิ่งซุช่องเลย
<laughs>
โด
เข้าเบิ่งซุช่องเลย
ย ๆๆๆเอาง่ายง่ายเนาะ
เออ
การที่แบบว่าได้คอมเมนต์นี่เราบ่ต้องถือสาสาวนก
โดยแม่น
มันมีอ่า ทั้งดีและร้าย บางคนเขาเจ้าก็ให้กำลังใจเราเดะ
แม่นแม่น
อ่าบางคนนี่เฮ็ดบ่ได้แต่ อ่า บางคนเว้าได้แต่เว้าแต่บ่เฮ็ดบ่ได้แบบนี้หั้นนะ
แม่นแม่น
บางคนก็ให้ บางคนนี่ก็เว้าแนวบ่ดีเสียหายเรา บ่หาแต่เจ้าดอก หลายคนที่ว่าเจอแบบนี้หั้นนะ
แม่น แม่น
บางคนก็กลัวเจ้าก็มีเดะ ขนาด YouTube เองก็ยังถูกร้ายถูกด่าคือกันเดะ แต่ก็บ่ได้คิดใส่ใจดอกเออ
<laughs> แม่นแม่น บ่ได้อันน่ะถือสาคำเว้าไผดอก
แม่น แม่นแม่นแม่น เขาเจ้าเห็นบ่ผู้เขาเจ้าบ่เว้าน่ะ เขาเจ้าให้เรา
อือ
หรือเขาจะให้กำลังใจเรานี่นะ
แม่นแม่น
เออเขาเจ้าอิโตนหรือว่าสงสารเรา
เออ
อ่าทางครอบครัวเราแบบซี้นะ บางคนบัด โอ๊ย ได้แต่เว้าแต่ว่าซื่อซื่อ เอาไปมาผู้เว้าหั้นบ่ได้เบิ่งเจ้าของ เจ้าของผู้เว้าใส่เราอะ เขาเจ้าแฮ่งรู้บ่จักชีวิตจริงเขาเจ้าหั้นนะ
โดยแม่นแม่นแม่นไผบ่เห็นไผ
อืออย่าไปซีเรียสกับเขากับการเว้า แม่นแม่นแม่น แต่เราสิเอาคำเว้าของเขามาเก็บใส่ใจให้เป็น ให้มันเป็นปมด้อยในใจตัวเองบ่เฮ็ดดีกว่า
อื้อข้อยบ่ ข้อยบ่สนคำเว้าไผ ข้อย
แม่น
คุมื้อนี้เราก็ผ่านมาหลายแล้ว บ่ บ่ได้คิดคำเว้า บ่ได้แคร์นะคำเว้าคน
แม่นแม่น แม่นแม่น อันนี้คือปัญหาแบบที่ว่าบางคนเราสิเอาคำเว้าของเขามาเป็นแรงบัน บัน อ่า บันดาลใจเรา แบบว่าให้เรามีกำลังใจสู้ คนที่เว้าใส่เราแนวนั้น
โดย
คนที่เว้าใส่เราแนวบ่ดี เว้าแบบนั้นแบบนี้
เรา เราแฮ่งมีกำไรกำ
ก็
กำลังใจสู้ต่อหั้นนะ
แม่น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  เพราะว่าเขาสิมาดูถูกดูหมิ่นเรา ให้คนที่ว่าเขาดูถูกเราน่ะ ให้เขาเห็นว่า เออ แท้จริงเราเป็นคนแนวใดหั้นนะ ให้เราว่าเป็นผู้หญิงแกร่งเนาะ
โดยโดยแม่น
ก็ถือว่าเจ้านี่เป็นคนแกร่งอยู่เดะ
โดย
ลูกหลายคนปานนี้เจ้าก็ยังสู้ชีวิตดิ้นรนเลี้ยง
โดย
พ่อแม่ก็อายุหลายแล้วเนาะ เออ ก็ถือว่าทางเราก็มาให้กำลังใจทางสาวนกถึงที่เลยเนาะ สาวหล้าน้อยเนาะ
โดยโดย
เออถ้าว่าหนุ่มใดหรือว่าคนใดก็ตามเนาะ
ๆ
หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีบ่ อยากเข้า อ่า มาช่วยเหลือทางครอบครัว อ่า สาวนกก็สามารถติดต่อมาได้เนาะ เพราะว่าทางสาวนกเพิ่นก็มีภาระก็คือลูกน้อยเพิ่นทั้งสี่คน
โดย
แบบซี้ซะเนาะบางเทื่อเพิ่
โดย
แม่น
นบ่ บางคนเขาว่า เออ อาจสิบ่ได้เป็นในนามพ่อหรือว่าบ่ได้เป็นนามชู้เป็นแฟน หรือว่าเป็นในนามลุงหรือนามหยังก็แล้วแต่เนาะ คันอยากเข้ามาช่วยเหลือทางสาวนกนี่ก็ได้ เพราะว่า <laughs> ลูกน้อยเพิ่นเดะ
<chuckles>
อืม
<laughs> เนาะ
สังเกตเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ทางยูทูบเว้าหลายกว่าสาวโสด
แม่น อ่าก็คือ
สาวโสดเว้าบ่เก่งบัดนี้
แม่น เอาง่ายง่ายคือข้อยไปถ่ายคลิปแต่ละเทื่อนี่
เป็นคน
เออ
สองมื้อเรียงติดแล้ว มีแต่เสียงสาวเหมยหลายกว่าหมู่เดะ มื้อวานนี่ก็ป๊า
<laughs>
ดโถ เขาว่า
โดย
หลักหลักคือเสียงสาวเหมย
เป็นแนวใดบ้าง แบบเป็นคนแบบว่าบ่ บ่มักเว้าบ่สนุก
โดย เป็นคนเว้าบ่เก่ง เป็นคนอยากอายอายแหน่หน่อยหนึ่ง
โอ้
เอาง่ายง่ายคือถามคำตอบคำนะ
แบบ
เนาะ แม่นอยู่ อะ สมมุติว่าหนุ่มหนุ่มทักเข้ามานี่ สิมีแนวชวนเพิ่นคุยบ่ซะสนุก
อือ <laughs> ก็ต้องให้เพิ่นถามก่อนแหล้ว
<laughs> หรือว่า เออ <laughs> ถามคำตอบคำไวนะ
เออ ๆ ๆ เอาง่ายง่ายสาวนกก็สไตล์เลาแบบว่า
<chuckles>
เจ้าถามมาคำใดข้อยตอบคำนั้น
เออ
อืม คันเจ้าคือถามกินข้าวบ่กินแล้ว
เออ ๆ
เป็นคนซื่อซื่อเนาะ
เออ
บ่
เออๆ
คันเพิ่นเบิดคำถามก็ถือว่าจบบ่
<chuckles>
<laughs>
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
โดยโดย
โอ๊ยเลาก็ยังอายเดะ เลายังอายเดะเนาะ
เออ แรกแรกเนาะ
อืม ๆ
พอได้เป็นแบบ อ่า ลึกซึ้งกว่านี้อาจสิชวนเพิ่นคุยเนาะ อาจสิเว้าเก่งก็มี
แม่น
โดย
<chuckles>
สองต่อสองเดะ <chuckles> อั่นอาซะทางเราก็สิบ่เว้าระยะห่างเนาะ
<chuckles> โดยโดย
สาวหล้าน้อยเนาะ
โดยโดย
ทางเราก็สิได้ให้ อ่า ทางสาวโสดเราหรือว่าสาวนกเพิ่นได้พักผ่อนเนาะ ตอนนี้เราก็สิได้มาอัปเดต
โดย
อ่า ให้ อ่า หนุ่มหนุ่มหรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งทางเรือนชานของทางสาวนกเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดย
โดยอ่าสบายดีทางสาวนก
โดยโดย
อ่า
โดย
โดย
สบายด
สบายดี
สบายดี
ี
<chuckles>